วันพรุ่งนี้หัวหน้าคสช.ก็จะเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือว่ากพช.นะคะ ถือว่าเป็นหนึ่งในวาระสำคัญก็คือการพิจารณาให้ปตท.ตั้งบริษัทใหม่มาบริหารจัดการท่อก๊าซที่ครอบครองอยู่ แต่ว่าล่าสุดเครือข่ายภาคประชาชนได้ทักท้วง แล้วก็เรียกร้องให้คสช.นั้นทวงคืนท่อก๊าซมาทั้งหมด แล้วก็ให้กลับมาเป็นของภาครัฐค่ะ
ค่ะเรื่องนี้เป็นคดีที่ยืดเยื้อมานานกว่า สิบ ปีแล้วนะคะถึงแม้ว่าจะมีคำตัดสินจากศาลปกครองไปแล้ว แต่ว่าก็มีการหยิบยกเอาข้อมูลแต่ละฝ่ายขึ้นมาพูดซ้ำๆนะคะก็ยิ่งสร้างความสับสนนะคะเช่นเดียวกับเรื่องของตัวเลขด้านพลังงานอื่นๆนะคะยิ่งตัวเลขมากก็ยิ่งมีการอธิบายด้วยข้อมูลคนละด้านค่ะ สงครามข้อมูลข่าวสารด้านพลังงานชัดเจนยิ่งขึ้น หลังนายปิยะสวัสดิ์อมรนันท์อดีตรัฐมนตรีพลังงานถูกคาดหมายว่าจะนั่งตำแหน่งประธานบอร์ดปตท.และเกิดกระแสคัดค้านรุนแรงโดยเฉพาะสื่อออนไลน์จากกลุ่มที่เคยขัดแย้งด้านข้อมูลช่วงการชุมนุมของกปปส.และยิ่งรุนแรงขึ้นเมื่อเข้าดำรงตำแหน่งประธานบอร์ดปตท.จริงในเดือนกรกฎาคม
ผมไม่ได้พูดเองเออเองนะครับอันนี้ท่านท่านไปตรวจสอบแล้วถ้าท่านอยากจะเห็นเอกสารจริงท่านไปขอกับปตท.เขาดูแล้วกันนะครับว่าเขาได้เผยแพร่เอกสารชิ้นนี้จริงหรือไม่ นะครับอันนี้ก็ จะเป็นหลักฐานที่ จะยืนยันกับ พี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็ยืนยันกับพี่น้องประชาชน ทุกคนครับ เพราะว่าท่อก๊าซ ทั้งบนบกและในทะเลเนี่ย เป็นสมบัติของชาติและประชาชนไม่ใช่สมบัติของปตท.
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม บริษัทปตท.เผยแพร่ข่าวตอบโต้ข้อกล่าวหาของหนึ่งในเครือข่ายประชาชนที่ระบุผ่านสื่อสังคมออนไลน์ว่าปตท.คืนทรัพย์สินไม่ครบตามหนังสือทักท้วงของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสตง.ทำให้การแถลงข่าวล่าสุดของเครือข่ายประชาชนเป็นการโต้กลับปตท.อีกครั้ง และเป็นสัญญาณว่าสงครามข้อมูลข่าวสารด้านพลังงานรอบใหม่กำลังเกิดขึ้น ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ดูสถานการณ์จะเบาบางลงไปในช่วงเวลาที่คสช.เข้ายึดอำนาจใหม่และตั้งเป้าหมายที่จะปฏิรูปพลังงานเพื่อคลี่คลายความขัดแย้ง ด้วยการให้หลายฝ่ายที่มีข้อมูลด้านพลังงานมีโอกาสร่วมในวงประชุมเดียวกัน ช่วงเวลานั้นคสช.ดูจะเป็นที่พึ่งให้ทุกฝ่าย แต่ล่าสุดการปรับโครงสร้างพลังงานยังไม่มีความชัดเจน ทางออกหนึ่งที่ถูกเสนอขึ้นมาระหว่างนี้จากนักวิชาการด้านปิโตรเลียมคือการสร้างศูนย์กลางข้อมูลที่เชื่อถือได้ เช่นเดียวกับทบวงพลังงานในต่างประเทศ โดยให้ผู้ที่มีส่วนร่วมมาจากหลายภาคส่วนทั้งรัฐเอกชนประชาชนและนักวิชาการ
คือข้อมูลเนี่ยครับมันควรจะมันควรจะครบเลยนะครับข้อมูลตั้งแต่ของน้ำมันดิบที่มีในประเทศนะครับข้อมูลที่เรารับมานะครับจากนำเข้าใช่ไหมครับผ่านทางสิงคโปร์นะครับ <coughs> ก็ควรควรจะมีบอกสัดส่วนว่าเราต้องนำเรานำเข้ามาเท่าไหร่ นะครับหรือข้อมูลรวมไปถึงข้อมูล ที่ ข้อมูลที่ ที่สามารถโชว์ได้บางส่วนเข้าใจบางข้อมูลบางอันจะอาจจะโชว์ไม่ได้ข้อมูลใต้ดินอะไรเงี้ยนะครับซึ่งอยากจะเปิดให้คนทั่วไปเนี่ยเขาสามารถเข้าถึงนะครับตรงนี้ผมว่ามันมันจะได้ช่วยลด พูดง่ายคือช่วยลดความขัดแย้งนะครับที่ที่มีในเรื่องของตัวข้อมูลเองนะครับ
แต่ด้วยจุดยืนขณะนี้ที่ความเห็นแบ่งเป็นหลายข้าง อาจยังไม่เห็นจุดร่วมความปรองดองเชิงข้อมูลด้านพลังงาน แต่อย่างน้อยความขัดแย้งนี้มีแง่ดีที่ทำให้สังคมตื่นตัว เรียนรู้ และฝักใฝ่แสวงหาข้อมูลพลังงานมากขึ้น รวมถึงความระมัดระวังในการเสพสื่อสังคมออนไลน์เพียงด้านใดด้านหนึ่ง
ค่ะพลังงานเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะใช้กันอยู่ทุกวันแต่ว่าพอพูดถึงเรื่องของราคาแล้วปวดหัวทุกทีเลยนะคะเพราะไม่รู้ว่าจะไปใช้ราคาแบบไหนดีนะคะแล้วถ้าจะมีการปรับเปลี่ยนจริงๆคสช.ควรจะไปยึดหลักแบบไหนดีที่จะไม่ให้มาทะเลาะกันในภายหลังนะอาจารย์
ค่ะ
ครับก่อนอื่นนี้จะต้องบอกก่อนนะครับว่าเรื่องพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกประเทศเนี่ยให้ความสำคัญ
ค่ะ
และเกี่ยวพันกับคนไทยทุกคนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ตื่นมาปั๊บก็ใช้พลังงานเลยนะครับ
อืม
แล้วก็พอนอนหลับนี้พลังงานก็ยังเดินอยู่ไม่ว่าเป็นเครื่องปรับอากาศหรือพัดลมแน่นอนนะครับว่าเราคงจะรอดูนะครับว่าสปช.ที่เราจะจัดตั้งขึ้นเนี่ยจะปฏิรูปเรื่องนี้อย่างไรนะครับครับผมท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องพลังงานนั้นเป็นที่สนใจทั่วโลกครับเพราะกระแสอย่างหนึ่งที่ทุกคนจะติดตามคือถ้าราคาน้ำมันในตลาดโลกแพงเมื่อไหร่แน่นอนครับว่าเราคนไทยเองก็คงจะต้องกังวลเนี่ยนะครับว่าเราจะใช้น้ำมันแพงหรือไม่ใช้ก๊าซหุงต้ม แอล พี จี แพงหรือไม่ก่อนจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการปฏิรูปพลังงานนะครับขอมาพูดถึงข้อมูลข่าวสารที่อยู่ในแวดวงเศรษฐกิจโลกกันหน่อยเพราะว่าเมื่อวานนั้นเนี่ยนะครับทางหัวหน้าคสช.ก็ประชุมนะครับเกี่ยวกับภาพของการ เร่งเบิกจ่ายเงินงบประมาณของไทยแล้วก็บอกว่าให้หน่วยงานต่างๆของภาครัฐนั้นเตรียมแผนรองรับถ้าเหตุการณ์ฉุกละหุกหรือว่าฉุกเฉินเกิดขึ้นบนเศรษฐกิจโลกใบนี้เพราะว่าภาพข่าวของเศรษฐกิจโลกนั้นยังไม่นิ่งครับแม้ว่าสถานการณ์ในเชิงลบที่เกี่ยวกับข้อพิพาทในตะวันออกกลางระหว่างรัสเซียนะครับกับยูเครนและก็เรื่องต่างๆในโลกใบนี้เนี่ยจะผ่อนคลายลงแต่สังเกตเห็นนะครับว่าทิศทางเศรษฐกิจโลกนั้นยังไม่มีอาการฟื้นตัวขึ้นอย่างโดดเด่นครับบรรยากาศของหุ้นโลกหรือว่าการลงทุนของโลกนั้นยังนิ่งและก็เคลื่อนตัวไปข้างๆรอข่าวบวกข่าวลบที่ชัดเจนในอนาคตถ้ามาไล่เรียงครับเมื่อวานนี้ข้อมูลของเศรษฐกิจของญี่ปุ่นนั้นออกมาบอกว่าไตรมาสที่สองเศรษฐกิจญี่ปุ่นนั้นติดลบมากกว่าที่คาดครับเดิมตลาดคาดว่าจะติดลบประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวเลขออกมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวเลขของญี่ปุ่นเศรษฐกิจไตรมาสสองติดลบหนักกว่าที่คิดและภาพของการส่งออกที่ไม่ค่อยโดดเด่นการนำเข้าที่ซึมตัวลงเพราะค่าเงินเยนนั้นค่อนข้างจะมีอาการค่อนข้างแข็ง ภาพที่ออกมาก็คือว่าญี่ปุ่นจะฟื้นไตรมาสสามหรือไม่เป็นคำถามตัวโตๆครับที่โลกตั้งคำถามและจับตามองขณะเดียวกันครับที่ประเทศจีนเมื่อวานข้อมูลออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นปริมาณเงินปริมาณสินเชื่อนั้นดูเหมือนกับว่าเหือดแห้งลงไปมากพอสมควรครับตัวเลขเกี่ยวกับการก่อสร้างใหม่ๆยอดขายบ้านอาการไม่ค่อยดีในตัวเลขเดือนกรกฎาคมทำให้นักลงทุนและนักวิเคราะห์ทั่วไปสงสัยครับว่าจีนเศรษฐกิจนั้นจะฟื้นหรือไม่และทางการจีนจะป้องกันปัญหาเศรษฐกิจให้ไม่ทรุดตัวลงต่ำกว่า เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างไรหันกลับมาที่ทางด้านยุโรปครับเมื่อวานมีข่าวข่าวว่านะครับยุโรปตะวันออกเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นโปแลนด์นะครับเข้าสู่เศรษฐกิจที่มีอัตราเงินเฟ้อติดลบเป็นครั้งแรกครับในรอบหลายปีและไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจของเช็กหรือฮังการียุโรปตะวันออกนั้นได้รับผลกระทบจากการคว่ำบาตรเศรษฐกิจของสหรัฐกับยุโรปที่มีต่อรัสเซียและเมื่อเศรษฐกิจรัสเซียย่อลงยุโรปตะวันออกก็จะแย่ลงครับและพอยุโรปตะวันออกแย่ลงนั้นแน่นอนว่าการนำเข้าสินค้าจากยุโรปตะวันตกก็จะซึมๆไปด้วยดังนั้นหลายคนมองครับว่าเศรษฐกิจของยุโรปนั้นจะเป็นอย่างไรโดยเฉพาะยิ่งเศรษฐกิจเยอรมันนั้นมีสัญญาณของการเติบโตน้อยในไตรมาสที่สองหันกลับไปที่เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาครับเมื่อวานตัวเลขนั้นนะครับไม่ได้มีตัวเลขอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษนะครับแต่ตัวเลขอันหนึ่งที่ออกมาคือการค้าปลีกในเดือนมิถุนายนนั้นขยายตัวค่อนข้างน้อยครับประมาณ จุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเดือนพฤษภาคมดูเหมือนกับว่าอาการจับจ่ายใช้สอยนั้นจะไม่ค่อยเด่นมากนักนะครับและภาพที่ตลาดแรงงานที่เริ่มฟื้นตัวขึ้นอย่างโดดเด่นนั้นกลับกลายเป็นว่าไม่ได้เป็นสัญญาณที่จะบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกานั้นน่าจะฟื้นตัวอย่างคงเส้นคงวาและมั่นคงจึงทำให้ตอนนี้นะครับมีการคาดการณ์กันว่าสหรัฐอเมริกานั้นอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยประมาณกลางปีหน้าเหมือนกับที่คาดกันไว้เดิมครับเพราะเศรษฐกิจสหรัฐและเศรษฐกิจโลกนั้นยังฟื้นไม่เต็มที่นี่คือภาพรวมเศรษฐกิจโลกนะครับที่แน่นอนครับว่าจะมีผลต่อการส่งออกและก็การท่องเที่ยวของไทยอย่างไรก็ตามครับถ้ามาดูอีกเรื่องหนึ่งที่สังคมไทยพูดมานานและตอนนี้คงพูดต่อไปเรื่อยๆเพราะสปช.สภาปฏิรูปแห่งชาติกำลังจะจัดตั้งขึ้นและหนึ่งในสิบเอ็ดสาขาก็คือพลังงานครับสำคัญมากๆครับมาดูกันครับว่าการปฏิรูปพลังงานนั้นทำไมถึงมีความสำคัญภาพที่เห็นต่อไปนะครับเราจะเห็นว่าสังคมโลกใบนี้นั้นมีการถกเถียงกันมากมายครับเกี่ยวเรื่องพลังงานและสังคมไทยก็เถียงกันครับพลังงานเราแพงไหม อันนี้คือภาพที่จะเห็นเลยนะครับว่าบางกลุ่มก็บอกพลังงานเราแพงครับแต่แต่เวลาการให้ข้อมูลข่าวสารก็ปรากฏว่าพลังงานของเรานั้นถูกกว่าหลายๆประเทศในโลกใบนี้และในอาเซียนด้วยเหมือนกันกับคำถามที่เกิดขึ้นมากมายครับหัวหน้าคสช.ก็พูดเมื่อวันศุกร์เย็นนะครับในสัปดาห์ที่แล้วว่าสัมปทานเนี่ยต้องทำนะนะครับและการทำนั้นจะต้องมาพิจารณาผลประโยชน์ที่ประเทศจะได้รับครับเพราะตอนนี้แหล่งขุดเจาะก๊าซต่างๆของไทยนั้นเริ่มที่จะมีร่อยหรอมากขึ้นไปทุกทีสำรองก๊าซธรรมชาติของบ้านเราก็เริ่มน้อยไปทุกทีสัมปทานนั้นขุดเจาะต้นทุนจะมากขึ้นในการขุดเจาะก๊าซธรรมชาติหรือแหล่งน้ำมันเราจะให้สัมปทานอย่างไรกับเรื่องที่หลายคนตั้งคำถามครับว่าราคาน้ำมันราคาก๊าซของบ้านเราแพงไหมทำไมต้องไปอิงราคาที่สิงคโปร์เรื่องแบบนี้ครับสำคัญมากๆที่เราต้องพูดคุยกันในอนาคตและที่สำคัญนะครับสิ่งหนึ่งที่มีการคุยกันโดยสหประชาชาติบอกเลยนะครับบอกว่า คนโดยทั่วไปนั้นมีข้อมูลความรู้ทางด้านพลังงานจำกัดดังนั้นคำว่า energy literacy ครับความรู้ด้านพลังงานจึงเป็นประเด็นที่ประเทศต่างๆนั้นหยิบยกเข้ามาและเริ่มต้นให้ความรู้กับประชาชนทั้งในการเรียนการสอนนะครับเช่นไต้หวันนั้นเรียนเรื่องพลังงานตั้งแต่อนุบาลแบบง่ายๆจนถึงระดับมหาวิทยาลัยที่เรียนในเรื่องการผลิตแบบลึกซึ้งมากขึ้นภาพที่เราจะเห็นครับว่าทำไมพลังงานถึงสำคัญมากที่คนไทยต้องเรียนรู้เพราะพลังงานเกี่ยวพันกับคนทุกคนนี่คือภาพของตัวเศรษฐกิจไทยที่เป็นเส้นนี้นะครับที่บอกว่าเศรษฐกิจนั้นมีแนวโน้มที่โตขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อเศรษฐกิจโตครับเราจะใช้ไฟฟ้าครับมากขึ้นไปตามเศรษฐกิจนะครับ และน้ำมันหรือว่าพลังงานสำเร็จรูปนะครับที่เป็นเส้นสีเขียวข้างล่างนี้ก็จะต้องโตวันโตคืนเหมือนกันไม่ว่าจะเป็น แอล พี จี เอ็น จี วี ตลอดจนน้ำมันดีเซลและเบนซินนะครับพลังงานสำเร็จรูปจะต้องถูกใช้ตามเศรษฐกิจครับที่ผ่านมานั้นในรอบสิบปีการใช้พลังงานนั้นสูงขึ้นประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยและบางปีสูงถึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตที่เราคาดหวังว่าเศรษฐกิจไทยจะรองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเศรษฐกิจไทยน่าจะโตได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ พลังงานจะถูกใช้มากขึ้นครับหันไปดูครับประเทศเราไม่ใช่เป็นประเทศที่มีพลังงานนะครับเต็มรูปแบบหรือมากมายเหลือเฟือเราต้องนำเข้าครับดังนั้นคำถามสำคัญคือราคาน้ำมันในตลาดโลกนั้นแพงไหมราคาพลังงานในตลาดโลกแพงไหมแล้วเราควรใช้ที่ราคาเท่าไหร่ สังคมต้องตอบครับ เพราะการปฏิรูปพลังงานนั้นต้องถามว่าทำเพื่อใคร ทำเพื่อเราในปัจจุบันหรือทำเพื่อลูกหลานเราในอนาคต และก็เพื่ออะไรล่ะเพื่อความมั่นคง หรือว่าเพื่อใช้ของถูกลองแอบนึกดูนะครับท่านผู้ชมลองนึกในใจว่าวันนี้ถ้าเกิดไฟดับทั้งวัน ใครเดือดร้อนบ้างครับ ธุรกิจประชาชน ลองเปลี่ยนใหม่นะครับว่าถ้าน้ำมันจะต้องมีการเข้าคิวเติมน้ำมันและต่อเนื่องกันไปสองชั่วโมงที่จะต้องเติมน้ำมันเนี่ยนะครับเราจะเดือดร้อนแค่ไหนนี่คือสิ่งที่คนไทยต้องจัดการเพื่ออนาคตครับสัญญาณในตอนนี้ประเทศไทยนั้นนำเข้าพลังงานนะครับที่เป็นต้นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นก๊าซธรรมชาติน้ำมันดิบอันนี้คือพลังงานขั้นต้นนะครับเรานำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับเรานำเข้าถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับนำเข้าทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำมันเนี่ยนะครับที่นำเข้าประมาณ แปดแสน นะครับบาร์เรลต่อวันที่เป็นแท่งสีเขียวและนำเข้าถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับที่เป็นน้ำมันดิบนะครับและนำเข้าจากตอนออกกลางเป็นหลัก แอล พี จี ที่เราตรึงราคาก๊าซหุงต้มในภาคครัวเรือนและภาคการขนส่งราคาที่เราตรึงไว้ต่ำกว่าราคาตลาดโลกทำให้เดิมเราเคยส่งออก แอล พี จี ได้นะครับตอนนี้เริ่มนำเข้า แอล พี จี ครับ และนำเข้าสูงมากด้วยเหมือนกันแต่เดียวกันเราใช้ก๊าซธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้าเป็นฐานหลักปรากฏว่าสำรองก๊าซธรรมชาติของบ้านเรานั้นเริ่มที่จะร่อยหรอลงเหลืออีกไม่กี่ปีครับ เจ็ดแปด ปีเท่านั้นเองที่ก๊าซธรรมชาติในบ้านเราจากแหล่งที่มีอยู่ปัจจุบันนั้นจะใช้เหลือเฟือเราต้องนำเข้าจากประเทศเมียนมาเป็นหลักมากขึ้นครับภาพต่อไปจะเห็นนะครับว่าเรานำเข้าน้ำมันนั้นหรือพลังงานขั้นต้นประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ครับเบ็ดเสร็จประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทครับและไล่เลียงนะครับพลังงานขั้นต้นต้นทางทุกอย่างน้ำมันดิบนำเข้า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นะครับ ถ่านหินลิกไนท์นำเข้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก๊าซธรรมชาตินำเข้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้ำมันสำเร็จรูปนำเข้า สิบเปอร์เซ็นต์ และไฟฟ้าคือเขื่อนพลังน้ำเนี่ยนำเข้าจากลามและสภาลาวและสหภาพเมียนมานะครับวงเงินที่นำเข้าแต่ละประเภทเนี่ยเป็นล้านล้านบาทบางทีก็หมื่นล้านหรือแสนล้านแล้วแต่ประเภท ดังนั้นจะเห็นเลยนะครับว่าภาพที่สำคัญนั้นคือไทยเองเนี่ยต้องใช้พลังงานราคาที่อย่างไรเรามีแหล่งพลังงานน้อยจะใช้ตามกำลังการผลิตของเราหรือจะอิงตามตลาดโลกครับที่เราต้องนำเข้ามาจากเขาลองหันดูภาพต่อไปนะครับมีการมองในอนาคตครับโดยนะครับสถาบันพลังงานระหว่างประเทศ ไอ อี เอ ซึ่งมองภาพของพลังงานในอาเซียนนี่คือภาพที่เป็นอุดมคติที่เราอยากเห็นครับเป็นทั้งผู้ที่มีน้ำมันและก๊าซธรรมชาติเหลือเฟือคือเป็นผู้ส่งออกน้ำมันกับก๊าซธรรมชาติพื้นที่สีเขียวนะครับปัจจุบันในอาเซียนสิบประเทศมีประเทศเดียวครับคือมาเลเซีย นะครับขณะที่อินโดนีเซียเองเคยอยู่ในโอเปกครับมีน้ำมันเหลือเฟือตอนนี้น้ำมันไม่เหลือแล้วนะครับและเขาก็ไปตรึงราคาดีเซลทำให้เขาจะต้องไปปรับขึ้นราคาดีเซลซึ่งทำให้เศรษฐกิจของอินโดนีเซียมีปัญหาจนถึงปัจจุบันและประธานาธิบดีท่านใหม่ต้องพิจารณาในเรื่องของการลดการแทรกแซงราคาน้ำมันในอินโดนีเซียซึ่งเป็นข่าวในระดับโลกอยู่อินโดนีเซียเคยเป็นผู้ส่งออกน้ำมันกับก๊าซตอนนี้หรือเป็นผู้ส่งออกก๊าซครับ คำถามคือในช่วง ยี่สิบ ปีข้างหน้า สองพันสามสิบห้า มาเลเซียกับอินโดนีเซียนั้นจะเหลือเป็นผู้ส่งออกก๊าซแต่น้ำมันจะมีไม่พอครับอีกประมาณ ยี่สิบ ปีข้างหน้าขณะเดียวกันประเทศไทยแหละครับไทยอยู่ตรงนี้ครับนำเข้าทั้งก๊าซธรรมชาติและก็นำเข้าทั้งน้ำมันซึ่งเป็นต้นทางทางวัตถุดิบอนาคตเป็นไง ยี่สิบ ปีข้างหน้ายิ่งพึ่งพาต่างประเทศมากขึ้นนะครับยิ่งต้องนำเข้าน้ำมันและก๊าซธรรมชาติมากขึ้นเช่นกับฟิลิปปินส์แหละครับที่ตอนนี้ก็จะก้าวเข้าสู่การเป็นประเทศผู้นำเข้าก๊าซธรรมชาติและก็น้ำมัน ภาพนี้นานาชาติมองนะครับไทยเองมีความเสี่ยงครับตามหลักปรัชญาสิพอเพียงภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวในเรื่องของพลังงานนั้นค่อนข้างจะย่อลง คนไทยต้องตอบคำถามครับว่าจะปฏิรูปพลังงานเพื่อใครเพื่อพวกเราในปัจจุบันหรือเพื่อลูกหลานในอนาคตพลังงานสำคัญจริงๆนะครับการปฏิรูปพลังงานนับจากนี้ไปจะถือว่าสำคัญเพราะเศรษฐกิจยิ่งโตพลังงานยิ่งต้องใช้มากขึ้นและเราเป็นประเทศผู้นำเข้าพลังงานโดยสุทธินั่นคือสิ่งที่เราจะต้องตระหนักครับเกี่ยวเรื่องของปฏิรูปพลังงานนะครับ
ค่ะในเมื่อเรามีโอกาสแล้วว่าจะต้องมีการปฏิรูปในด้านพลังงาน ทีนี้มันจะเน้นไปทางไหนดีคะจะมีการส่งเสริมในพลังงานประเภทไหนวิธีการ หรือว่าปัจจัยที่เราจะมองว่าเป็นเรื่องหลักที่เราจะต้องทำก่อนคืออะไรคะอาจารย์
ครับผมคิดว่าภาพที่สำคัญก็คือคนไทยจะต้องเปิดใจกว้างก่อนนะครับว่าเราอาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญพลังงานคงจะต้องปล่อยให้คนที่เขามีความรู้ครบเรื่องพลังงานมาพูดคุยกันแต่เราต้องเข้าใจว่าเขาคุยอะไรกันเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับว่าการปฏิรูปพลังงานนั้นสิ่งสำคัญก็คือท่านผู้ชมจะต้องนึกอยู่ในใจเหมือนกันนะครับว่าคำตอบแรกครับท่านจะปฏิรูปเพื่ออะไร เพื่อปัจจุบันหรือเพื่ออนาคตและเพื่อใคร นะครับเพื่อเราปัจจุบันหรือเพื่อลูกหลานและที่สำคัญก็คือจะทำอย่างไรบางคนบอกว่าอยากใช้พลังงานราคาถูกครับแต่ถ้าถูกแล้วใช้เยอะๆเหมือน แอล พี จี ที่ตรึงราคาไว้ต่ำกว่าตลาดโลกแล้วเราต้องนำเข้าและเสียเงินตราต่างประเทศออกไปเนี่ยแล้วเราไม่ได้ประหยัดเนี่ยมันถูกหรือไม่เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดซับซ้อนนะครับคงต้องดูว่าจะมีการปฏิรูปอย่างไรแต่ในแวดวงวิชาการพลังงานนั้นคุยกันแบบเบ็ดเสร็จแล้วครับเพื่อลูกหลานอนาคตครับเป้าหมายสุดท้ายพลังงานต้องพออย่าดับอย่ามีไม่เพียงพอนะเราไม่ต้องเข้าแถวรอคิวเติมน้ำมันไฟฟ้านั้นไม่ใช่ดับดับติดติดเหมือนบางประเทศนะครับไฟแบบที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับที่มั่นคงตลอดเวลาและไม่ค่อยดับเนี่ยคือสิ่งที่เป็นอุดมคติที่ธุรกิจอุตสาหกรรมและภาคประชาชนต้องการครับเพราะเราต้องมีเพียงพอมั่นคงและเติบโตอย่างยั่งยืนคำถามคือเริ่มต้นอย่างไรครับคือจัดหาพลังงานที่เพียงพอครับต้องมีการวางแผนสำรวจขุดเจาะตอนนี้จีนเนี่ยนะครับไปหาแหล่งพลังงานถึงแอฟริกานะครับ ไทย ก็ต้องบอกครับว่าโดยหน่วยงานของรัฐนี่แหละนะครับก็จะต้องไปหาพลังงานตามประเทศต่างๆครับจัดให้เพียงพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับจะต้องมีการสร้างความมั่นคงในทางพลังงานเราคงได้เคยได้ยินคำว่าอาเซียนกริดนะครับตอนนี้ประเทศในอาเซียนโดยรวมเนี่ยพยายามที่จะพึ่งพาพลังงานด้วยกันโดยการวางสายส่งของไฟฟ้าและก็ประเทศไหนขาดไฟนะครับมีความต้องการมากก็ให้ประเทศที่ใช้ไฟน้อยในตอนนั้นส่งไฟฟ้ามาให้ประเทศที่มีความต้องการไฟสูงครับพลังงานจะต้องมีความมั่นคงนะครับและต้องเชื่อมโยงกับประเทศต่างๆแต่สิ่งที่สำคัญครับแหล่งพลังงานสร้างขึ้นแล้วเนี่ยทำความเดือดร้อนให้คนในพื้นที่หรือไม่ดังนั้นการที่มีพลังงานนั้นจะต้องมีพลังงานที่สะอาด เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับถ้าจะเป็นพลังงานที่ทำให้เกิดมลภาวะปล่อยก๊าซธรรมชาติทำให้มีภาวะเรือนกระจกทำให้โลกร้อนนั้นเป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาครับดังนั้นพลังงานที่เราจะใช้เช่นมาตรฐานของยูโรโฟร์นะครับในเรื่องของน้ำมันหรือว่าก๊าซอะไรต่างๆหรือว่าการใช้พลังงานสะอาดสะอาดในการผลิตไฟฟ้าอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ต้องทำและที่สำคัญคือราคานั้นจะต้องเหมาะสมครับสอดคล้องกับค่าครองชีพสอดคล้องกับความเหมาะสมของประเทศในระยะสั้นและระยะยาวและที่สำคัญคืออย่าเอาเปรียบผู้ใช้และก็อย่าไปริดรอนสิทธิ์ของผู้ผลิตครับนี่คือสิ่งที่สำคัญมากเรามาดูนะครับว่าภาคเอกชนที่มีข้อเสนอในการปฏิรูปพลังงานเป็นอย่างไรบ้างอาจจะขอหยิบยกมาจากมูลนิธิพลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อมซึ่งมีนะครับดรปิยะสวัสดิ์อมรนันท์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนั้นเป็นประธานเคยเสนอไว้ครับเมื่อประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วบอกว่าจุดแรกที่สำคัญมากก็คือหนึ่งครับปรับโครงสร้างราคาพลังงานเพื่อให้เป็นธรรมต่อทุกภาคส่วนนะครับ โครงสร้างนั้นไม่ใช่บอกว่าถูกเป็นตัวตั้งนะครับแต่ต้องบอกว่าสอดคล้องกับต้นทุนและเหมาะสมกับค่าเสียโอกาสในการใช้พลังงานคือถ้าตลาดโลกเขาขายพลังงานแพงๆเนี่ยนะครับแล้วเราใช้ถูกมากเนี่ยทำไมเราไม่ประหยัดพลังงานและเอาพลังงานที่เราผลิตได้ไปขายในตลาดโลกที่ได้ราคาแพงๆและเป็นประโยชน์กับประเทศมากกว่าดังนั้นเรื่องราคานั้นต้องทำให้เหมาะสมนะครับต่อมาครับราคาควรจะสะท้อนถึงการแข่งขันที่แท้จริงอย่างผูกขาดครับ ต้องให้มีการแข่งขันต้องเปิดโอกาสให้เอกชนแข่งขันกับรัฐวิสาหกิจได้ต้องทำให้ราคาพลังงานนั้นอยู่ในภาพที่แข่งขันกันเพื่อให้ราคาที่เหมาะสมกับผู้บริโภคและที่สำคัญมากๆนะครับก็คือให้รัฐวิสาหกิจนั้นอยู่ภายใต้นะครับการแข่งขันทางการค้าเพื่อลดการผูกขาดและไม่ใช้อำนาจของรัฐเหนือตลาดมากเกินไปทำให้เอกชนอื่นๆไม่สามารถเข้ามาแข่งในแวดวงพลังงานได้อันนี้เป็นข้อเสนอที่สำคัญครับภาพสองภาพถัดภาพตัดไปเนี่ยนะครับจะเห็นอีกอันหนึ่งก็คือว่าการป้องกันการแทรกแซงของทางด้านกลุ่มการเมืองครับบางทีราคาพลังงานกลายเป็นสินค้าการเมืองนักการเมืองเข้ามานั้นเปลี่ยนแปลงนโยบายเข้ามาแทรกแซงหรือบางทีมาหาผลประโยชน์ทำให้เรานั้นใช้พลังงานโดยที่มีราคาที่ต้นทุนไม่ได้ถูกจริงๆเรื่องนี้ก็มีการบอกครับว่าควรจะสร้างเงื่อนไขป้องกันไม่ให้มีกลุ่มการเมืองเข้ามาแทรกแซงและอันสุดท้ายที่สำคัญครับพลังงานทดแทนครับ ควรจะส่งเสริมพลังงานทดแทนพลังงานหมุนเวียนและก็อนุรักษ์พลังงานโดยที่เราอาจจะต้องให้คนไทยนั้นนะครับใช้สิ่งที่ประหยัดไฟเบอร์ห้าแล้วก็อนุรักษ์พลังงานแล้วก็ใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าประหยัดที่สำคัญนะครับคำว่าพลังงานทดแทนพลังงานหมุนเวียนนั้นอาจจะนึกถึงพืชพลังงานครับหรือว่าอาจจะนึกถึงสินค้าต่างๆที่เข้ามาเป็นพลังงานหมุนเวียนได้ภายหลังนะครับเช่นปาล์มน้ำมันนะครับหรือว่าอ้อยน้ำตาลซึ่งผลิตเป็นแก๊สโซฮอล์หรือไบโอดีเซลได้และที่สำคัญครับไม่ว่าเป็นโซลาร์ฟาร์มเป็นฟาร์มที่มีพลังงานแสงอาทิตย์หรือโรงไฟฟ้าชีวมวลชีวภาพเอาแกลบเอาพืชผลทางการเกษตรเสร็จและมาเผานะครับเป็นไฟฟ้าปั่นหม้อน้ำปั่นเครื่องผลิตไฟฟ้าเกษตรกรนะครับหรือชุมชนในพื้นที่สามารถสร้างโรงไฟฟ้าชุมชนได้หนึ่งเมกะวัตต์สร้างรายได้กับชุมชนเรื่องเหล่านี้เป็นโอกาสทั้งของเกษตรกรชุมชนธุรกิจไทยที่สามารถพัฒนานะครับในเรื่องของพลังงานควบคู่ไปกับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของไทยในอนาคตและเพื่อทำให้พลังงานนั้นเพียงพอมั่นคงและยั่งยืนนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยต้องปฏิรูปนับจากนี้เวลาปฏิรูปประเทศนั้นเกิดขึ้นแล้วคนไทยต้องเข้าใจนะครับองค์ความรู้ที่เรามีเท่าไหร่เติมให้เต็มเข้าใจผู้ที่เข้าใจเรื่องนี้จริงๆในการวางนโยบายเข้าใจเขาและมองทุกอย่างด้วยความเป็นธรรมว่าการปฏิรูปเพื่อลูกหลานของไทยในอนาคตเพื่อประโยชน์ของสังคมของประเทศโดยสุทธิและนี่คือสิ่งที่คนไทยจะต้องร่วมกันพัฒนาประเทศครับ
สำคัญที่อาจารย์บอกคือต้องเปิดใจก่อนนะคะอย่างที่บอกไปว่าปฏิรูปพลังงานเนี่ยมันมีรายละเอียดมากแล้วมันมีความซับซ้อน
ครับ ครับ
แล้วก็บางอย่างนี่มันบิดเบือนไปมากเกินกว่าที่จะอธิบายได้นะคะอาจารย์
ครับ
อันนี้ก็ต้องติดตามดูว่าท้ายที่สุดแล้วปฏิรูปพลังงานจะออกมารูปแบบไหนแล้วก็จะเน้นอย่างไร
ครับ
แต่ว่าวันพรุ่งนี้มีการคาดการณ์กันนะคะว่าจะมีการพิจารณาพรบรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วก็พูดกันเยอะนะคะว่าเอ๊ะจะต้องใช้ทันในวันที่หนึ่งตุลาคม อันนี้มีความสำคัญยังไงคะอาจารย์
ก็ต้องบอกว่าประเทศเราต้องการฟื้นเศรษฐกิจโดยเร็วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ณวินาทีนี้เป็นบทบาทของการใช้จ่ายของภาครัฐแล้วล่ะ
ค่ะ
การใช้งบประมาณให้ทันเนี่ยมันจะมีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเร็วแล้วก็จะทำให้ประเทศนั้นเติบโตได้อย่างดีเพราะเรามีโครงการต่างๆเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในอนาคตเยอะเดี๋ยวพูดตอนนี้ไม่ทันแล้วครับพรุ่งนี้ได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะ
พรุ่งนี้มาติดตามนะคะโครงสร้างของงบประมาณรายจ่าย
ครับผม
วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะ
พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามโซเชียลบิสกับคุณนันทินี